สวัสดีครับ พบกับผมอนุมา Channel นะครับ วันนี้เราจะมาตัดต่อเกม rov กันนะครับ ทำยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ กดเข้าตรง แอป Kinemaster นะครับ กดเข้ามา ปุ๊บ แล้วก็กด สร้างโปรเจกต์นะครับ ตรงที่เครื่องหมายบวกตัวใหญ่ๆนี่ครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกอัตราส่วนของหน้าจอ เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ด้านซ้ายมือ ปุ๊บ ก็จะเบามาหน้านี้นะครับ ปุ๊บ เราก็เลือกวิดีโอที่เราอัดไว้นะครับ อัดหน้าจอไว้ วิดีโอที่เราอัดหน้าจอไว้ ผมมีวิดีโออยู่แล้วนะครับ ผมเลือกเป็นวิดีโอตัวนี้แล้วกัน ปุ๊บ เอาคร่าวๆนะครับ ผมได้วิดีโอตัวนี้มาปุ๊บ ผมกดเล่นก่อนนะครับ
เอาเอานิ่งว่ะนิ่งว่ะไอสัตว์นิ่ง จัดให้จัดให้จัดให้
ปุ๊บ อันเดิมมันมีเสียงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมตัดเสียงออกก่อน ปุ๊บ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะใส่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ในการ เข้าตีของ Wukong นะครับ ทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ จังหวะ การเข้าตีของ Wukong อันดับแรกเราต้องเลื่อนไปถึงจังหวะที่การเข้าตีของของฮีโร่ก่อนนะครับ เราค่อย add เอฟเฟกต์เข้าไป จังหวะนี้ใกล้จะเข้าตีแล้วมันกระโดดทุบปุ๊บ จังหวะนี้เป็นจังหวะตีนะครับ เดี๋ยวผม จังหวะนี้ปุ๊บเราก็กดหยุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ Audio นะครับ Audio ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็เลือกเสียงที่เราอยากได้ เดี๋ยวผมเลือกเป็นเสียง ถึงตัวนี้แล้วกันเสียงทุบนะครับ มันจะมีให้ให้ทดลองฟังดูนะครับ เสียงว่าจะใช้เสียงแบบไหน ตัวนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ ปุ๊บ ถ้าเราเลือกเสียงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกเข้ามานะครับ ปุ๊บ มันก็จะเข้ามา เราก็กดถูกต้อง ปุ๊บ ลองเล่นดูครับ สังเกตว่ามันจะเสียงมันจะไปก่อน เดี๋ยวผมลบใส่ใหม่นะครับ จังหวะตีมจังหวะนี้นะครับ ผมก็ใส่เสียงเข้าไป ปุ๊บ เก็บปุ๊บ มันตีสองรอบนะครับ เราสังเกตว่าฮีโร่ตีกี่รอบ เราก็ใส่เอฟเฟกต์ไปนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ จังหวะผมจะใส่แค่จังหวะตีนะครับเอาแบบคร่าวๆปุ๊บ ฮีโร่ทุบพื้น ผมก็ใส่ มันจะมีเสียงให้เราเลือกเยอะมากเลยนะครับ อย่างเงี้ยแต่ผมจะใส่เป็นเสียงนี้นะครับ ผมฟังแล้วมันรู้สึก มีพลัง ใส่ไป ทุบอย่างเดียวครับเอาแบบ ทุบตาย จังหวะเมื่อกี้ทุบอีกรอบนึงนะครับ ผมจะใส่ จังหวะที่มันทุบ นี่จังหวะนี้อีกรอบนึง ก็ใส่เข้าไปนะครับ ปุ๊บ จังหวะกระโดดเข้าตีจังหวะนี้อีกรอบนึง จังหวะนี้เราก็ใส่เข้าไป ปุ๊บ น่าจะเป็นจังหวะ สุดท้ายของการตีแล้วมั้ง กดดูนะกดเล่นดูนะครับ จังหวะนี้กด execute อีกรอบนึง ผมจะใส่เอฟเฟกต์ไปด้วยนะครับ เอาเป็นเสียงอะไรดี ผมใส่เสียงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นกันอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ใส่เสียงดนตรีเพื่อเพื่อเพิ่มความสนุกสนานของคลิปวิดีโอ สังเกตว่าเวลาเราเริ่มวิดีโอขึ้นมามันจะเสียงมันจะเงียบใช่ไหมครับ เพราะว่าเราตัดเสียงมันออก ฟังดูนะครับ ในช่วงนี้มันจะเงียบครับ เพื่อเพิ่มสีสันของวิดีโอเราจะใส่เพลงเข้าไปนะครับ เพลงในที่นี้เดี๋ยวผมใส่เป็นเพลงอะไร ผมจะใส่เพลงนี้เข้าไปนะครับ จะปรับเสียงลง สักหน่อย การปรับเสียงนะครับ การปรับเสียงดนตรีให้ เบาลงหรือว่าให้แรงขึ้นนะครับ กดตรงที่เสียงที่เราแอดเข้ามานะครับ แล้วก็กดที่รูปลำโพง ก็จะมีให้เราปรับนะ ตอนนี้ผมปรับเป็น สามสิบห้า นะครับ กดเล่นดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเป็นการ บันทึกนะครับ ปุ่มขวามือบนนะครับ กดออกไป ตัวนี้นะครับ ปุ๊บแล้วก็ Export นะครับ แล้วก็กดข้าม แค่นี้ครับ ง่ายๆ แล้วก็รอ รอตรงนี้เราจะประมวลผลแล้วก็เซฟไปใน มือถือของเราเลยนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอ เอ็ม พี สี่ นะครับ ง่ายๆครับ จบด้วยมือถือของเรา แค่นี้ครับ ก็จะมีเป็นไฟล์วิดีโอให้เราแล้วครับ